สวัสดีครับ พบกันกับ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ กับช่องบารมีพุทธคุณนะครับ หลังจากห่างหายไป สี่ห้า วันเลยครับผม วันนี้มีของใหม่มาพอสมควรครับ แล้วก็มีของเก่าที่ค้างอยู่ก็เอามาเลกันถูกๆนะครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาเลกันถูกๆเลยครับ แบ่งปันถูกๆเลยครับ กับองค์เก่าๆที่ค้างอยู่ก็พอมีของใหม่อยู่พอสมควรครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องบารมีพุทธคุณด้วยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก นะครับ แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ องค์แรกครับ เปิดหัวด้วยนะครับ พระพิมพ์นาคปกนะครับ พระครูต่วน วัดตาประขาวหาย พิษณุโลกนะครับ นี่ฮะ ของดีเมืองพิษณุโลกนะครับ หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าปลุกเสกนะครับ เนี่ยฮะ แท้ดูง่ายครับ ประวัติชัดเจนนะครับ เนี่ยฮะ คนพื้นที่เล่นกันเป็นหมื่นนะครับเนี่ย สายตรงเขาเนี่ย องค์นี้ผมเปิดไว้ สี่พันห้าร้อย บาทครับ รับประกันพระแท้นะครับ พระครูต่วนวัดตาประขาวหายนะครับ สองสี่กว่านะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าปลุกเสกนะครับ ประวัติชัดเจนนะครับ ลองค้นหาข้อมูลทาง Google ดูได้ครับ องค์นี้ผมรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่ให้เลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าอยู่ในมือสายตรงเป็นหมื่นนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับ เป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ พระครูต่วนวัดตาประขาวหายนะครับ พศสองสี่กว่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าปลุกเสกนะครับ รับประกันพระแท้ให้ครับ ต่อไปเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นพระพิจิตรนะครับ ปี สี่สอง สี่สาม หลวงปู่หมุนมาร่วมปลุกเสกนะครับ ห้าพิธี ห้าพิธี ห้าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปลุกเสกที่วัดบางคลานและวัดท่าหลวงนะครับ ทั้งหมดห้าพิธีนะครับ นะฮะ วัดท่าหลวงก็คือวัดหลวงพ่อเพชร วัดบางคลานก็คือวัดหลวงพ่อเงินนะครับ รับประกันพระแท้ให้ครับเนี่ยฮะ เหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นพระพิจิตรหลวงปู่หมุนมาร่วมปลุกเสกและเกจิอีกร้อยกว่ารูปนะครับ ที่มาปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะครับ นะครับ เหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ ตอนเศรษฐกิจดีๆพันกว่านะครับเนี่ย เอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญสวยเดิมนะครับ ต่อไปเป็นเขี้ยวนะครับ เขี้ยวเสือนะครับเก่ามากๆครับนะฮะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นี่ฮะ เก่าๆช้ำๆเลยนะครับพี่ๆดูใกล้ๆเลยฮะ เก่าๆช้ำๆเลยครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ ดูง่ายมากครับสภาพสมบูรณ์นะฮะ เก่าๆช้ำๆเลยครับ นี่ฮะมาใหม่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ นี่ฮะเขี้ยวเสือรุ่นแรก ตามซอกช้ำๆเลยครับเดิมๆดูง่ายมากครับนะฮะ นะครับ ผมเอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยฮะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปเป็นสีผึ้ง ไม่ทราบที่นะครับเก่าครับ สีผึ้งเก่านะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาท นะฮะเลี่ยมเก่าๆเลยเอาสามร้อยห้าสิบบาทพอครับนะฮะ ราคาต่อรองได้ทุกองค์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ แคปหน้าจอเข้ามายินดีแบ่งปันลดราคาได้ทุกองค์นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์หลวงพ่อเดิม สิงห์หลวงพ่อเดิมเอาแปดร้อยบาทครับเอาแปดร้อยบาทพอครับ แปดร้อยบาทพร้อมส่งครับสิงห์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพเอาแปดร้อยบาทพอครับ ตะกรุดนะครับเนี่ยเก่าไม่ทราบที่ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนี่ยฮะ มีสองกษัตริย์นะครับเนี่ยนะฮะมีไส้ด้วยฮะเนี่ย ไม่รู้ที่แท้ไม่รู้ที่ครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ ครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จพร้อมตลับเงินนะครับตลับเงินเนี่ยเก่ามากเลยฮะตลับเงินแท้สั่งทำนะฮะ รับประกันนะครับเนี่ย สมเด็จก็เก่านะครับไม่รู้ที่ ตลับทำก็ไม่ได้แล้วมั้งครับเนี่ยสองพันนะฮะงานเก่าด้วย เนี่ย ผมเอา สองพันห้าร้อย แล้วกันครับพร้อมตลับ หรือพี่ๆไม่เอาตลับแยกเอาแต่พระก็ได้นะครับ แยกเอาแต่พระก็ได้นะครับพระเปล่าๆเอาหกร้อยแล้วกันครับ นะฮะถ้าทั้งพระทั้งตลับเอา สองพันห้าร้อย ครับ นะครับ ตลับเงินสมเด็จ เหรียญหลวงพ่อโตวัดโพธิ์ประทับช้างนะครับพระพุทธประจำจังหวัดพิจิตรนะครับนะฮะ ข้างหลังเป็นพระเจ้าเสือนะครับปีหนึ่งแปดเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของวัดโพธิ์ประทับช้างนะครับวัดดังของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่มีพระพุทธที่เป็นเอกลักษณ์เก่าสวยงามนะครับโบสถ์เก่า อายุเป็นร้อยปียังมีอยู่นะครับที่จังหวัดพิจิตรอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับนะฮะเหรียญรุ่นแรกนะครับห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ปีหนึ่งแปดครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดโพธิ์ประทับช้าง ด้านหลังเป็น พระเจ้าเสือครับนะฮะห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ รูปหล่อ หลวงพ่อเชียนนะครับ วัดหาดมูลกระบือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแท้นะครับ รับประกัน นะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเชียนวัดหาดมูลกระบือ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อเสกเลยนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ พระเกจิชื่อดังอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่น่ากราบไหว้หลวงพ่อเชียนวัดหาดมูลกระบือ หรือเรียกอีกอย่างว่าพระครูพิเชษธรรมคุณนะครับ รูปหล่อรุ่นแรกนะครับอ่ารูปหล่อรุ่นสองครับขอโทษที รูปหล่อรุ่นสองครับ เนื้อเงินครับนะฮะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดเนี่ยผมไม่แน่ใจ เอาถูกๆกันไปเลยฮะ เอาห้าร้อยบาทพออ่ะเอาห้าร้อยบาทพอนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เอาห้าร้อยบาทพอ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นเหรียญพระพุทธ เหรียญเก่าเนื้อตะกั่วนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอเลหลังกันไปเลยฮะ เอาถูกๆกันไปเลย เหรียญเก่าแท้พศสองสี่กว่าแน่นอนครับเนี่ยฮะ เอาห้าร้อยบาทพอครับ ห้าร้อยบาทพอครับเนี่ยฮะ ห้าร้อยบาทพอ ต่อไปเป็นพระปางหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างนะครับ ปางยืนนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้าง อันนี้เป็นปางใหญ่นะครับ มีปางใหญ่ปางเล็กนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างเนี่ยนี่ปีหนึ่งหกนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ เอาแปดร้อยบาทพอครับ เมื่อก่อนเศรษฐกิจดีๆพันกว่านะครับ ปางใหญ่เนี่ยเอาราคาปางเล็กนะครับแปดร้อยบาทพร้อมส่งครับ เนื้ออันปาก้าครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พร้อมเชือกเดิมๆ ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อทบวัดชนแดนพร้อมเชือกเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ เอา สองพัน บาทครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับ ตะกรุดแท้เชือกเดิมๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก สองพัน บาทถ้วนพร้อมส่งนะครับผม ต่อไปเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ช้างคู่ ออกวัดท้ายน้ำนะครับ เป็นพระยอดนิยมของจังหวัดพิจิตรอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ช้างคู่หลวงพ่อเงินออกวัดท้ายน้ำนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เลกันเลยนะครับ ปกติผมขาย สองพัน กว่านะตรงเนี้ย เนี่ยฮะ เอาราคาทุนเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พระเล็กกัน สามสี่พัน นะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับ เนี่ยฮะ แป้งเจิมยังอยู่เลยครับเนี่ย ส่องเห็นองค์จริงแป้งเจิมยังอยู่เลย เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อม พร้อมส่งครับ ตามซอกยังมีน้ำทองอยู่นะครับ เดิมๆครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเกษมขายยกเซตเลยนะครับ ให้ยกเซตไปเลยนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ พร้อมเลี่ยมทอง พร้อมเลี่ยมทองไม่ใช่ทองคำนะครับ เป็นกรอบทองทั่วไปนะครับ เหรียญเสมาสวยครับ ฝังพลอย แล้วก็เนี่ยครับ อีกสี่เหรียญนะครับ นี่ฮะ อันนี้ปีหนึ่งห้านะครับ อันนี้ปีสามเจ็ดทันทั้งหมดนะครับ เนี่ยปีสามเจ็ดหมดเลยครับเนี่ย แล้วก็องค์นี้ด้วยครับ ทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ สามห้าสิบห้าพันห้า ห้าเหรียญเนี่ยผมเอาพันสองร้อยบาทพอครับอ่ะ เหรียญไม่ถึงสามร้อย สามห้าสิบเอาพันสองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเนี่ยพร้อมเหรียญนี้ด้วยเนี่ยกรอบก็น่าจะหลายร้อยนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทพร้อมส่งให้หมดนี่เลยครับบอกแล้วครับวันนี้มาเลยฮะพระแท้ราคาถูก เหรียญปีหนึ่งห้าเหรียญเดียวก็จะเป็นพันแล้วมั้งครับเนี่ย เนี่ยผมให้หมดเลยห้าเหรียญ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นพระกุโคนสมอนะครับเนี่ยสวยๆหลายหมื่นอ่ะสองสามหมื่นนะครับเนี่ย เนื้อชิ้นเงินนะฮะ สวยๆสองสามหมื่นนะครับ เดิมๆนะครับเนื้อชิ้นเงิน อ่ะผมแบ่งปันเอาเอาห้าร้อยบาทพอครับ พระกุโคนสมอนะครับนะฮะตามสภาพ เอาไว้ติดรถติดบ้านนะฮะพุทธคุณดีมากนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อพ่อเงินวัดดอน ดอนเยหอมป่ะครับเนี่ยเรียมเงินมาด้วยหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับใช่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับพร้อมเลี่ยมเงินสั่งทำกรอบเงินหนาๆนะครับกรอบเงินก็เป็นพันแล้วนะพระผมไม่รู้เล่นเท่าไหร่นะผมเปิดไว้ สองพัน แล้วกันครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมเนี่ยฮะดูง่ายๆเลย ผมไม่รู้พระเล่นเท่าไหร่นะอ้าวเปิดไว้ สองพัน พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่ออะไรนะอายุหลวงพ่อทรัพย์ จังหวัดชัยนาทนะครับ วัดอินทรารามวัดตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะฮะไม่รู้รุ่นไหนเล่นยังไงนะแต่กรอบเงินบอกตรงว่าหนามากถ้าพี่ๆเห็นองค์จริงแล้วจะบอกว่า ยังไงก็พันกว่า สองพัน นะครับใบเนี้ย หนาจริงครับเงินเก่าด้วย เงินเก่าด้วยครับ อ่ะผมเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะผมไม่รู้เล่นเท่าไหร่เนี่ยเงินแท้พระแท้เอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมพระพร้อมกรอบเงินไปเลย แบ่งให้ถูกๆไปเลย เหรียญจริงเหรียญนี้เปิด สามพัน นะครับเนี่ยเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่ง นะพี่ๆท่านใดสนใจทักมาคุยกัน ยินดีแบ่งปันนะครับ หลวงพ่อลีวัดโสการามเดียมเก่าๆมาในพระแท้ไม่รู้รุ่นไหนแต่เก่าครับ พ่อลีวัดโสการามเอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับนี้บินหน่อยสวยๆน่าจะหลายตังค์ครับเอาแปดร้อยบาทนะฮะพระเดิมนี่ฮะ แปดร้อยบาทพร้อมส่ง ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะครับปีสองหกสมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะฮะ มีสิงงาแกะมาด้วยนะครับเขามาเดิมๆจากเจ้าของเก่าแบบนี้เลยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อจ้อยมีสิงงาแกะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอา สองพัน บาทครับพร้อมสิงงาแกะด้วยนะครับเอาไปเดิมๆแบบนี้เลยทั้งหมดเลย สองพัน บาทถ้วนครับผม สองพัน บาทถ้วน ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ฮะซองเดิมๆการ์ดเดิมๆนะครับผมให้ดูการ์ดก่อนนะครับ การ์ดเดิมๆจากวัดนะครับ สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อแพรเสาห้า การ์ดเดิมๆจากวัดนะครับ ปีสามเก้านะครับทันหลวงพ่อเสกนะครับมี number ตรงกันหมดนะครับ มี number ตรงกันหมดนะครับเนี่ยฮะ มีการ์ดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูพระนะพอดีถือไม่หมด นี่ครับ สององค์นี้เลยนะครับจะบอกว่าฝังตะกรุดทองคำนะครับเนี่ยฮะมีตะกรุดทองคำนะฮะทองคำเงินนาค เนี่ยฮะ ทองคำเงินนาค แล้วก็อีกองค์ก็ฝังตะกรุดทองคำเหมือนกันครับ นี่ครับมี number ตรงบัตรนะครับเนี่ย สามสองห้าเก้า นะครับ นี่ฮะสามสอง ศูนย์สามสองห้าเก้าครับ ศูนย์สามสองห้าเก้า นี่ครับฝังอยู่ที่หัวนะครับ ถ้าพี่ๆเห็นองค์จริงแล้วจะเห็นว่าฝังตะกรุดทองคำตรงนี้นะครับองค์นี้ อยู่ที่ที่หัวสมเด็จนี่เลยนะครับ นะฮะการ์ดเดิมๆเนี่ยครับอายกคู่เลยครับพร้อมตะกรุดทองคำเงินนาค ทั้งสององค์นะครับพร้อมการ์ดเดิมๆนะฮะ เอาเจ็ดร้อยบาทครับเนี่ยคู่เนี้ยเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งประกันแท้ครับ ต่อไป องค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ นะฮะเคยเอามาลงแล้วครับองค์เนี้ยวันนี้ผมเล่ถูกๆเลยผมเคยเปิดไว้ สามพัน นะ พระบูชาเนื้อสำริดพระพิฆเนศนะครับเก่ามากศิลปะเก่าจริงครับอันเนี้ย เนี่ยครับผมเคยเปิดไว้ สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับกับ อี พี ก่อนๆเนี้ย วันนี้เอามาเลเลยครับเหมือนโละพระเลยฮะ เอาแบบไม่ต้องต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีเอาแปดร้อยพอครับแปดร้อยบาทพอเอาราคาขาดทุนไปเลย แปดร้อยบาทพอครับหนักอึ้งเลยครับเนี่ย เนื้อหาเก่ามากศิลปะสวยมากนะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งไปเลยครับค่าส่งก็เป็นร้อยนะผมส่งให้ฟรีแล้วกันนะพระพิฆเนศนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องบารมีพุทธคุณ แอดไลน์และเบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก พี่ๆท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์เข้ามาแคปหน้าจอเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันทุกองค์นะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ